อยากให้เธอได้รับรู้ว่าฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำเช่นไร
ไม่เป็นไรหรอก ฝุ่นมันเยอะ ตั้งแต่แกไม่อยู่ฉันก็ไม่ได้ขึ้นมาทำความสะอาดมันเลย
อะไรอะพ่อ
เงินจำนองบ้าน ที่เหลือจาก ค่ารักษาฉันน่ะ
แล้ว พ่อมาให้ผมทำไมอ่ะ ช้าๆครับพ่อ
เอาไปจ่ายค่าเช่าร้านให้แม่แก แม่แกน่ะค้างค่าเช่าเขามา5 เดือนแล้ว
แล้วทำไมผมไม่เห็นรู้เลยอ่ะ
เขาคงกลัวแกกังวลมั้งเขาถึงไม่บอก
แล้วแม่บอกพ่อเหรอ
กับแกก็ยังไม่บอก แล้วแกคิดว่าเขาจะบอกฉันยังไงแล้ว
แล้วพ่อรู้เรื่องนี้ได้ไงอ่ะ
วันนั้นแม่แกเขาลงไปซื้อของข้างล่าง ไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงไปด้วย สายเข้ามาเป็นสิบสิบสายเลยฉันก็กลัวว่ามันจะมีเรื่องไม่ดีถือวิสาสะรับแทน ไม่เป็นไรครับไม่ใช่โทรศัพท์ผม คุณพยาบาลครับ รบกวนหยิบโทรศัพท์ให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหล
นั่นใครอ่ะ
ผมเพื่อนของเดือนครับ
แล้วเดือนไปไหนอ่ะ
เดือนลงไปซื้อของข้างล่างครับ
งั้นฝากบอกมันด้วยนะให้มาจ่ายค่าเช่าร้านถ้ารอบนี้ไม่เคลียร์ให้หมดนะย้ายออกไปเลย
ค่าเช่าร้านเหรอครับ
ก็ใช่อะสิ นี่จะเข้าเดือนที่5แล้วนะ ผัดไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
เดือน เจ้าของร้านที่จะเช่าร้านเขาอะ เขาโทรมาทวงหนี้
นี่พี่รับโทรศัพท์ฉันเหรอ
ก็เธอไม่อยู่อะ โทรมาเป็นสิบสิบสายฉันก็นึกว่าใครเป็นอะไรสิฉันก็ต้องรับ
แม่ครับ ปิดเทอมนี้ผมอยู่กับพ่อนะ
เติร์ก
ครับ
เติร์กบอกแม่มาเลยนะเติร์กเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าร้านอะ
เออ เงินค่าจำนองบ้านครับ ที่เหลือจากการรักษาพ่อ
ทำไมเติร์กทำอะไรไม่ปรึกษาแม่ก่อนเลยล่ะลูก เติร์กก็รู้ไม่ใช่หรอว่าแม่ไม่อยากรบกวนเขาน่ะ
คือแม่ เติร์กก็ถามพ่อแล้วครับแต่ว่าพ่อบอกว่าถ้าเกิดบอกแม่ไปตรงๆอ่ะแม่ก็จะไม่รับเงิน
เดือน เจ้าของร้านที่จะเช่าร้านเขาอะ เขาโทรมาทวงหนี้ โทรมาเป็นสิบสิบสายฉันก็นึกว่าใครเป็นอะไรสิ
งั้นแม่ฝากบอกพ่อเติร์กนะ ว่าเงินน่ะแม่ขอยืมก่อน หาได้เมื่อไหร่แม่จะใช้คืน
แม่ ช่วงนี้ ร้านก็ขายไม่ค่อยดีแล้วอย่างนี้แม่จะไหวเหรอ
มันก็คงเป็นแค่ช่วงนี้แหละลูก อีกหน่อยก็คงจะดีขึ้น
แล้วถ้ามันไม่ดีเหรอแม่
เดี๋ยวแม่จะหาหนทางของแม่เอง เตอไม่ต้องกังวลนะลูกนะ
ครับ
ไปเลย
มึงหายดีแล้วเหรอวะ
ก็โอเคแล้วแหละ ยังเจ็บอยู่นิดๆแต่ก็ได้อยู่ แล้วนี่ ห้องเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆว่ะแต่ว่ายังทำงานไม่ได้อะ
แล้วอย่างนี้จะหายดีเมื่อไหร่เนี่ย
ทำไมวะ
พอดีไอ้พี่วิทย์เนี่ยเขาไลน์มาถามกูว่าวงเราพร้อมวันไหน
มึงไปเล่นกันเลย
มึงบ้าเปล่าวะไอ้เติร์ก ถ้าไม่มีมึงอ่ะเราจะเล่นกันยังไง
ขาดกูไปแค่คนเดียว มึงหามือกีตาร์ที่ไหนมาก็ได้
ไอ้เติร์ก มึงเสียใจที่แพ้วงไอ้พี่แม็กซ์ใช่ไหม มึงก็เลยพานไม่อยากเล่นหรือเปล่า
กูไม่ได้พานเว้ยโต้ แต่ กูแค่รู้สึกว่า กูอยากเลิกเล่นแล้วอ่ะ
แพ้ครั้งเดียวอะ ขนาดนี้เลยเหรอวะ
โต้ เราไม่ได้แพ้แค่ครั้งเดียวนะเว้ย เราแพ้มาตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมแล้ว เราก็แพ้มาตลอด กูว่ากูแม่ง ไม่เหมาะที่จะเล่นดนตรีว่ะ มึงก็เหมือนกัน กูฝากขอโทษพี่วิทย์ แล้วก็เพื่อนๆในวงด้วยนะเว้ย ที่ต้องมาเสียเวลาคนอย่างกูอะ
ไอ้ใหญ่อะ
ห้องน้ำ
แล้วนี่ไอ้แม็กหายไปอีกแล้วเหรอ
เออดิ
เฮ้ย ไม่ได้ดิวะ มันหายไปบ่อยแบบนี้ร้านกูพังพอดี
กูไม่รู้จะทำไงกับมันแล้วเว้ย เพลงก็ไม่ทำ นัดพี่ขันกับกูไว้ก็เบี้ยวนัดอีกไอตอนแรกอ่ะมันก็ฉลองสนุกอยู่หรอก แต่ทีเนี้ยพอมันบ่อยเข้าบ่อยเข้าอ่ะมันก็ฉลองไม่หยุดสักที
จะฉลองอะไรนักหนาวะฮะ ถ้ามันทำแบบนี้อยู่อ่ะต้องเข้ามาอีกที่ร้านเนี้ย
เฮ้ย กูไอ้อะ
มึงก็เล่นกันแค่สองคนแล้วกันงั้นน่ะ
เล่นกันสองคน มึงอยากเห็นกูไอ้โดนด่าในเพจร้านมึงอีกเหรอวะ
ช่างแม่งเหอะตอนเนี้ยพวกมึงต้องเล่นแล้ว
เพลงมึงแม่งเจ๋งว่ะกูชอบ เอ้ย แม่งดีมากอะ มึงไหวกันปะวะ เอ้ยให้มันนอน
พี่แม็ก เอ็มไม่ไหวแล้วอ่ะ
ง่วงก็ไปนอนเอม
เอ็มง่วงอ่ะพี่ก็พาเอ็มไปนอนหน่อยดี
เอ็มมันใกล้แค่นี้เองเอ็มก็ไปนอน
พี่แม็กอ่ะพี่ก็พาเอ็มไปหน่อยดิ
มามาเอ็มเดี๋ยวพี่พาไปนอนเอง
เฮ้ย ทำเพลงกูว่า ชนดิ เอ๊ะ ถ้าพวกมึงไม่ไหวกันนะ กลับไปเลยประตูอยู่นู่น เห็นปะ เอ้ยนี่ กูพามาถึงนี่แล้วมึงมานอนกันเหรอ ออกไปเลยครับ มึงไหวกันปะเนี่ย ไม่ใจเลยว่ะ แล้วพวกมึงสองคนไม่ไหวแล้วเว้ย กลับไปเลย ตู้อยู่ทางนู้น เอ้ย
ยังไหวไหมอะแม่
ระดับเรานะเว้ย ไหวอยู่แล้ว ต้องลอง
งั้นคืนนี้ แม็กต้องลองไปส่งที่ห้องมึงแล้วล่ะ
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อย
นี่พี่แม็กของแกไปไหนเนี่ย
เจ้าเติร์กนะมันทำไม่ค่อยถูกพ่อเลยต้องมาคอยยืนบอกมันอยู่เนี่ย
อยากให้ข้าวแกงอ่ะกลับไปเป็นช่างมันมีความสุขจริงๆเปล่าวะ
กูบอกไปว่ามึงอ่ะไม่มีความสุขที่จะต้องซ่อมรถคันนี้
มึงรู้ได้ไงวะ
อยากให้เธอได้รับรู้ว่าฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำฉันไร